กิจกรรมสืบเสาะอิสระ เรื่อง มารู้จักประโยชน์และโทษของสารในบ้าน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา โดยนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนไตรประชาสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 ที่มาและความสำคัญ ครูและนักเรียนพูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรมสืบเสาะอิสระ ครูอธิบายความหมาย และใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการคิด อยากรู้ อยากทดลอง โดยใช้คำถาม นักเรียนมีความสนใจ และอยากรู้เรื่องอะไรใกล้ตัวนักเรียน ที่นักเรียนเจอในชีวิตประจำวันบ้าง นักเรียนตั้งคำถาม และนำเสนอเกี่ยวกับสารที่ใช้ในบ้าน นักเรียนคนที่ 1 เด็กชายธีรวัฒน์สงสัยว่า ทำไมเราต้องใส่ผงชูรสในอาหารครับ นักเรียนคนที่ 2 เด็กหญิงรังสีมา สงสัยว่า ถ้าเราอาบน้ำไม่ถูสบู่ได้ไหมคะ นักเรียนคนที่ 3 เด็กชายรัชชานนท์เสนอว่า พ่อผมแพ้ยาฆ่าหญ้าครับ นักเรียนคนที่ 4 เด็กหญิงพัชรนิตเสนอว่า หนูชอบกินน้ำตาลค่ะ หวานอร่อยดี นักเรียนคนที่ 5 เด็กหญิงพิญญาพัฒน์เสนอว่า หนูอาบน้ำแปรงฟันทุกวันค่ะ หลังจากการพูดคุยพบว่า นักเรียนมีความสนใจเกี่ยวกับสารในบ้าน ครูจึงให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ 6-7 คน และให้นักเรียนแต่ละกลุ่มกลับไปสำรวจสารที่ใช้ภายในบ้าน เช่น ในห้องครัว ห้องน้ำ หรือห้องเก็บของว่าในแต่ละห้องมีอะไรบ้าง จุดประสงค์ในการทำกิจกรรมสำรวจสารที่ใช้ภายในบ้าน สามารถบอกประโยชน์และโทษของสารที่ใช้ภายในบ้านได้ สามารถใช้สารที่อยู่ในบ้านได้อย่างถูกต้องเหมาะสม สามารถจัดเก็บสารในสถานที่ที่เหมาะสม และสะดวกในการใช้งาน ขอบเขตในการศึกษา สถานที่ที่ใช้ในการสำรวจคือบ้านของนักเรียน นิยามคำศัพท์ สารที่ใช้ในบ้านหมายถึง สารที่นำมาใช้ในบ้าน เพื่อประโยชน์ที่เหมือนหรือต่างกันออกไป วิธีดำเนินการ 1. ครูและนักเรียนร่วมกันประชุมเพื่อเลือกประธานกลุ่ม กรรมการ และเลขานุการกลุ่ม 2. นักเรียนแบ่งกลุ่ม มอบหมายงานให้สมาชิกภายในกลุ่ม 3. สมาชิกภายในกลุ่มช่วยกันสำรวจสารที่ใช้ในบ้านของตนเอง 4. นักเรียนแต่ละคนรวบรวมข้อมูลและแยกประเภทของสารที่ใช้ภายในบ้าน 5. ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปและอภิปรายผลเพื่อบอกประโยชน์และโทษของสารแต่ละชนิด พร้อมทำการบันทึกผล
สวัสดีครับ ผมและเพื่อนกลุ่มมิตรน้อย วันนี้ผมและเพื่อนๆจะอ อกสำรวจประโยชน์และโทษของสารที่ใช้ในบ้านครับ เราออกสำรวจกันลุย
ของใช้ในบ้านเอาไว้เรือ เอาไว้ใส่อาหารทำให้อาหารเปรี้ยว แล้วก็ผงน้ำส้มสายชูทำให้อาหารเปรี้ยว นี่คือผงชูรสทำให้อาหารอร่อย หนูชื่อเด็กหญิงปาชมพูวันนี้หนูจะมาแนะนำของในเครื่องครัว อันนี้ซีอิ๊วดำค่ะเอาไว้ปรุงไข่พะโล้ อันน้ำตาลค่ะกินเยอะไม่ดีอาจจะทำให้เป็นเบาหวานได้ อันนี้เกลือค่ะกินเยอะไม่ดีเป็นโรคไตได้
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญาแสงทองวันนี้หนูจะมาสำรวจห้องน้ำค่ะ อย่างแรกยาสีฟันเอามาแปรงฟันให้สะอาดค่ะน้ำยาสระผมเอามาสระผมค่ะยาสบู่ค่ะเอามาถูตัวตอนอาบน้ำยาถูพื้นเอามาถูพื้นให้สะอาดค่ะน้ำยาขัดพื้นห้องน้ำค่ะแต่ถ้าโดนนิ้วกับมือแล้วระวังจะ เปื่อยนะคะ
เอาไว้ปรุงอาหารให้อาหารมีรสชาติอร่อย ถ้ากินมากๆจะเกิดเป็นโรคไต เนยเอาไว้ทาขนมปัง พริกแกงเอาไว้ทำอาหารให้รสชาติอร่อย ปลาร้าเอาไว้ทำอาหารให้
หลังจากการสำรวจเสร็จสิ้น นักเรียนทำการบันทึกข้อมูล และทำตารางสรุปผลการสำรวจสารเคมีภายในบ้าน บอกชื่อสารที่พบ สถานที่พบ ประโยชน์และโทษของสาร สารที่พบหลังจากการสำรวจ หลังจากการสืบเสาะพบว่า สารบางตัวมีทั้งประโยชน์และโทษ หากใช้ผิดวิธีอาจเกิดอันตรายได้ เช่น เกลือ หากใส่ในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้เป็นโรคไตได้ หรือยาฆ่าแมลง หากใช้โดยไม่ระมัดระวัง สัมผัสผิวหนังโดยตรง อาจทำให้เกิดอาการคัน หรือมีอาการแดงบวมได้ ดังนั้น นักเรียนจึงจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของสารต่างๆภายในบ้าน เพื่อที่จะได้ใช้สารนั้นๆด้วยความระมัดระวังและถูกต้องเหมาะสม